ชื่อสรัญญาแสงทองค่ะ วันนี้ที่มาสอนคือว่า ให้คนที่เขามาร่วมทำกิจกรรมกับเรา คือหยอดแป้ง พับแป้ง แล้วก็ให้เขาชิมไปด้วยวิธีทำทองม้วนกรอบ ทองม้วนสดค่ะ ทองม้วนกรอบก็มี2รสค่ะ รสหวานกับรสเค็ม ทองม้วนรสเค็ม เราจะเพิ่มพริกไทย ผักชี แล้วพิเศษก็เสริมกุ้งแห้ง ถ้าไม่ใส่แก้วมันจะบี้ เพราะว่าออกจากเตามันร้อนมันนิ่ม
ไม่ง่ายนะคะกว่าจะได้มาเป็นทองกีบเนี่ย
มันจะนิ่ม
รู้สึกเป็นไงบ้างครับที่คนมาแบบอุ๊ยมาหลายคนเลยอะ
ภูมิใจมากเลยค่ะ ที่เขามาดูแล้วก็มาร่วมกิจกรรมกับเรา ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
อืมมีกุ้งด้วยเหรอครับ อืม
เยี่ยมค่ะด้วยนะคะ อร่อยมากค่ะ
เป็นไงนาย
สุดยอดสุดยอด